บริษัทกิ่งไม้นะครับเขาก่อตั้งมาในปี สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ต่อไปนี้ก็เป็นรายการสินทรัพย์ไม่มีตัวตนของบริษัทกิ่งไม้ ก็คือในวันที่หนึ่งสิงหาคมเขาได้สร้างสิทธิบัตรมานะครับ มีต้นทุน สองแสน บาท และวันที่หนึ่งตุลาคมในปีเดียวกันก็คือปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ไปซื้อสัมปทานมา สองแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็มีการจ่ายค่าซื้ออุปกรณ์สำหรับขุดเหมืองแร่นะครับ เป็นเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ คำสั่งมีสี่ข้อนะครับ คำสั่งที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ บันทึกการตัดจ่ายสิทธิบัตรสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ คำสั่งข้อที่สองก็คือบันทึกต้นทุนสัมปทาน ข้อที่สามก็คือบันทึกมูลค่าสูญสิ้นนะครับ และข้อที่สี่ก็คือแสดงมูลค่าของเหมืองแร่ตอนสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ มีสี่ข้อ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปทำข้อที่หนึ่งก่อน บันทึกตัดจ่ายสิทธิบัตรสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็ต้องรู้ก่อนว่าราคาทุนของมันก็คือ สองแสน นะครับ ราคาทุนของสิทธิบัตรเนี่ยคือ สองแสน อายุ ห้า ปีก็หาร ห้า ดังนั้นจะต้องตัดจ่ายนะครับ ปีละ สี่หมื่น บาท ต่อปี แต่เนื่องจากว่าตอนที่ได้สิทธิบัตรมานั้นได้มาในเดือนสิงหาคมนะครับ ได้มาในวันที่หนึ่งสิงหาคม เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็จะต้องมาคำนวณมันจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นควรจะต้องตัดจ่ายแค่เพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ สำหรับปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เมื่อ สี่หมื่น สำหรับ หนึ่ง ปีก็เอา สี่หมื่น นะครับ คูณ ห้า หารด้วย สิบสอง สี่หมื่น คูณ ห้า สิบสอง ได้กับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด บาทนะครับ ตัวนี้ก็คือการตัดจ่ายสิทธิบัตรนะครับในปี เอ็กซ์ หนึ่ง ด้วยมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด นะครับสำหรับคำสั่งที่สองนะครับ บอกว่าให้บันทึกต้นทุนของเหมืองแร่ณวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ คือณวันที่หนึ่งตุลาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยให้บันทึกต้นทุนของเหมืองแร่ แล้วต้นทุนของเหมืองแร่มันมีต้นทุนอะไรบ้างครับ มีค่าสัมปทาน มีค่าสัมปทานเท่ากับ สองแสนห้าหมื่น มีการจ่ายเงินของอุปกรณ์อีก หนึ่งแสน แต่เนื่องจากว่าตัวต้นทุนของอุปกรณ์เนี่ยนะครับ เราจะไปตัดค่าเสื่อมราคา มันจะไม่เกี่ยวข้องกับต้นทุนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะฮะ ดังนั้นตัวนี้จะตัดออกไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้ถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะฮะ ดังนั้นต้นทุนของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนก็คือค่าสัมปทานในการขุดเหมืองแร่นะครับ เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น เพียงตัวเดียวนะฮะ ดังนั้นเรามาลงบันทึกบัญชีตอนที่ได้มาของเหมืองแร่กันนะครับ เราก็จะต้องเดบิตด้วยเหมืองแร่ ด้วยราคาต้นทุนก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ สมมุติว่าจ่ายเป็นเงินสดก็เครดิตด้วยเงินสด สองแสนห้าหมื่น ต่อไปนะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าให้บันทึกมูลค่าสูญสิ้น ของทรัพยากรธรรมชาติก็คือเหมืองแร่นะครับ ในปี เอ็กซ์ หนึ่ง โดยสมมุติว่าในปีดังกล่าวขุดแร่ได้เท่ากับ ห้าร้อย ตันนะครับ เราเคยทราบกันว่า ต้นทุนของเหมืองแร่คือ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาหาอัตราค่าสูญสิ้นกันก่อนนะครับ เราก็หารด้วยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากสัมปทาน ในโจทย์บอกว่าคาดว่าจะสามารถขุดแร่ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น ตัน ดังนั้นหาร หนึ่งหมื่น ก็จะได้ออกมาเป็นอัตราค่าสูญสิ้นนะครับ ก็คือ ยี่สิบห้า บาท ต่อตัน คราวนี้ไอ้ตัวนี้ก็จะเอามาใช้ในการคำนวณค่าสูญสิ้นในแต่ละปีนะครับ การคำนวณค่าสูญสิ้นในแต่ละปีก็ต้องไปดูว่าในปีดังกล่าวนั้นเขาได้ทรัพยากร มาเท่ากับกี่หน่วยกันนะครับ ในโจทย์เขาบอกมาว่า เขาขุดแร่ได้เท่ากับ ห้าร้อย ตันนะครับ เมื่อขุดแร่ได้เท่ากับ ห้าร้อย ตัน ก็คูณด้วยอัตราไป ยี่สิบห้า ห้าร้อย คูณ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ตัวนี้แหละครับ คือมูลค่าสูญสิ้นในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อขุดแร่ได้ ห้าร้อย ตัน ดังนั้นเราก็มาตอบคำถามเขาเลยนะครับ ให้ลงบันทึกบัญชีการตัดจ่าย สำหรับค่าสูญสิ้นนะครับ ก็เดบิตด้วยค่า สูญสิ้น ด้วยยอด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย และก็เครดิตด้วยค่า สูญสิ้น สะสม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นี่การลงบันทึกบัญชีนะครับ ตัดจ่ายค่าสูญสิ้น ต่อไปนะครับ คำถามที่สี่ คำถามที่สี่บอกว่าให้แสดงมูลค่าของเหมืองแร่สุทธิณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็จะแสดงเลยนะครับ เหมืองแร่สุทธิก็ต้องตั้งต้นที่เหมืองแร่ก่อน ราคาทุนของเหมืองแร่ก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ก็ต้องหักด้วย ค่าสูญสิ้น สะสม ค่าสูญสิ้นสะสมในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เราเคยคำนวณกันแล้วนะครับ มันก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เอามาลบกัน ดังนั้นมูลค่าที่เหลือคือ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย สรุปตอบนะครับ มูลค่าสุทธิของ เหมืองแร่นะครับ ตอนสิ้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ